วัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมชื่อเด็กชายเตชะโรจนะตรีคูณปสามห้าเลขที่เก้าครับ
ส่วนหนูชื่อเด็กหญิงปัชวีโรจนตีคุณปสามห้าเลขที่สิบค่ะ
วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีตำส้มตำครับ
วันนี้จะมาสาธิต วิธีตำส้มตำค่ะ
อุปกรณ์มีดังนี้ครับ ขั้นตอนแรกใส่พริกและกระเทียมแล้วตำให้ละเอียดครับ ขั้นตอนที่สองใส่น้ำตาลปี๊บครับ แล้วตำให้ละเอียดครับ ขั้นตอนที่สามใส่มะเขือเทศและมะนาวครับ แล้วตำให้ละเอียดครับ ขั้นตอนที่สี่ใส่น้ำปลาและน้ำปลาร้าครับ แล้วตำให้ละเอียดครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ ใส่มะละกอกำหนึ่งครับ และตำให้ละเอียดครับ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วรับประทานได้เลยครับ อร่อยมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบครับ ขอบคุณครับ